มาทอดเกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูซ่ากันครับ มาทอดเกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูซ่ากันนะครับ มาดูว่าเกี๊ยวหมูเกี๊ยวปลาวันนี้จะกรอบไหมครับวันนี้ มาครับทอดเกี๊ยวปลากันก่อนนะครับ เกี๊ยวปลาครับวิธีทอดครับ น้ำมัน ตอนนี้อุณหภูมิ140นะครับ เราเขาเรียกว่าสะดุ้งน้ำมันเหมือนเดิมครับ จุ่มลงทีละอันครับ ทีละหนึ่งอันครับอย่าเอาใส่ลงใส่ตะแกรงรวมกันครับมันจะติด ครับจุ่มไปทีละอย่างทีละอันครับ ครับ ทอดยากหน่อยนะครับเกี๊ยวปลาเรา เพื่อที่จะให้มันกรอบ น่าทาน พิถีพิถันในการทอดทุกขั้นตอนครับ ร้านลูกชิ้นจัง โอเคเราจะทอดไม่เยอะนะครับ ทอดไปทีละนิดก่อนครับ ครับ เนี่ยครับ ใช้ไม้จิ้มนะ ไม้จิ้ม จิ้มทีละตัวครับอย่าใช้ที่หนีบ อย่าใช้ที่หนีบครับเพราะว่า มันจะติด ถ้าใช้ไม้จิ้มมันจะไม่ติดครับเนี่ยครับเราก็จะจิ้มเราจะไม่จิ้ม ไม่แรงครับ แค่ให้น้ำมันมันโดน เกี๊ยวปลา ทุกตัวครับ เนี่ยครับมันถ้า เกี๊ยวเราลอยขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะตักออกครับ โอเค เราก็จะตักออกมานะครับ เขาเรียกว่าสะดุ้งน้ำมันประมาณ1นาที หรือประมาณ 1-2 นาทีแล้วแต่ความร้อนของน้ำมันนะครับ ต่อไปผมก็จะ ทอดเกี๊ยว ซ่าหมูนะครับ เนี่ยครับเกี๊ยวซ่าหมู จุ่มลงไปเหมือนเดิมครับเราจะไม่ใส่ทีเดียว จุ่มลงไปทีละชิ้นครับ เนี่ยครับจุ่มลงไปครับ ใส่ลงไปครับ ทีละชิ้นทีละชิ้นครับ โอเคครับ ใส่ลงไปเลยครับ คือผมจะทอดไม่แยกกันทอดจะทอดพร้อมกันนะครับ ต่อกันเลยครับ เพราะว่าเกี๊ยว ทำเวลาหน่อยในการทอด ตอนนี้ยังไม่ได้ทอดลูกชิ้น ลับบี้เลยนะครับแบบนุ่มเลยนะครับ เพราะว่าทอดเกี๊ยวกับลูกชิ้นกรอบก่อนครับ โอเคครับ ไม้จิ้มเราเหมือนเดิม ใช้ไม้จิ้มเหมือนเดิมครับ นี่ครับ จิ้มเบาๆครับให้มันลอยขึ้นมาครับ ถ้ามันฟูขึ้นมาทุกตัวแล้วเราก็ตักออกนะครับ ตักออกให้มันพักน้ำมันสะเด็ดน้ำมันก่อนครับ แล้วเราค่อยทอด อีกรอบไฟแรงครับ เพื่อที่จะให้มันเหลืองแล้วก็กรอบครับ ครับ ต้องใส่ถุงมือตลอดนะครับ จับลูกชิ้นหรือว่าจับเกี๊ยวปลาจับอะไรทุกอย่างใส่ถุงมือตลอดครับ เพื่อความสะอาด โอเค มาครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ จะถ่ายยากหน่อยหมุนไปหมุนมา เพราะว่าไม่มีคนถ่ายถ่ายคนเดียวครับ โอเคมาเราก็จะตักออกนะครับ ฟึบ มาตักออกครับ ฟึบพักน้ำมันครับ ฟึบนี่ ตักออกแล้วนะครับ ฟึบ เราก็จะมาหมุน มาเพิ่มไฟเป็น150องศานะครับ เดี๋ยวรอให้ไฟนี้ดับลงก่อนนะครับเราค่อยทอดอีกรอบหนึ่ง ทอดให้กรอบรอบนี้ครับ เนี่ยครับเอาลงทอดแล้วนะครับเหลืองแล้วครับ กลับไปหนึ่งรอบแล้วนะครับเมื่อกี้ลืมกดวิดีโอเลยไม่ได้ดูตอนเอาลงเลยครับ <laughs> ลืมกดวิดีโอถ่าย มาดูอีกทีเอาลืมกดวิดีโอ อันนี้คือมันเหลืองแล้วนะครับ เหลืองแล้วนะครับ แต่ผมจะให้มันเหลืองอีกนิดนึงครับ แล้วผมก็จะตักออกครับ โอเคครับ ต้องถีพิถันหน่อยนะครับ โอเคเนี่ยตักออกได้เลยครับเกี๊ยวของเราครับ ปึ๊บนี่ครับ เหลืองน่าทานไหมครับเกี๊ยวปลาครับกรอบๆครับ โอเคเราก็เอาตักออกพักน้ำมันไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันครับ ต่อไปเราก็ทอดเกี๊ยวหมูซ่านะครับ ปึ๊บลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับรอให้มันลอยนะครับเกี๊ยวหมูเราลอยขึ้นมาเราก็จะตักออกครับ ครับ ใจเย็นๆนะครับทอดเกี๊ยวเราต้องใจเย็น ใจเย็นๆครับ ใจร้อนไม่ได้ครับ ใจร้อนเกี๊ยวแตกครับ ไม่สวยครับไม่เป็นตัวครับ ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆ แต่บางทีก็ใจร้อนเหมือนกันครับอากาศร้อนๆ แต่วันนี้อากาศดีเย็นดีสบายครับ นี่ครับ ลอยแล้วครับ เราไม่ต้องคนมากครับ โอ้ไม่รวยเลยพี่ ไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อผมไม่ซื้อหวยมาจะ เกือบปีแล้วอ่ะ มันไม่ถูก หวยซื้อมีแต่โดนกินอย่างเดียวเลย <laughs> รัฐบาลก็ไม่ได้ซื้อเลยครับพี่ ดวงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ช่วงนี้ดวงแย่ ใช่ดวงไม่ค่อยดีก็เลยไม่ซื้อซื้ออะไรมันก็ไม่ถูกเลยครับ ซื้ออย่างหนึ่งออกอีกอย่างบางทีผิดแต้มเดียวอย่างนี้ มันทำให้โมโหไง ก็เลยไม่ซื้อเลย ไม่ใกล้เลยครับ ใช่ ผมเคยซื้อผิดแต่แต้มเดียวแต้มเดียวตลอดเลย ใช่ครับ นี่ครับ หวยซื้อไม่เคยถูกเลยครับหวย เอาครับ เราก็คนนะครับ มันจะเริ่มสีออกเหลืองๆแดงๆครับเหมือน คือ เนี่ยครับ โอเคเราก็จะเอาขึ้นแล้วนะครับ เหลืองแล้วครับ ปึ๊บ โอเค ครับจบภารกิจในการทอดเกี๊ยวครับเหลืองไหมครับอุ้ย จบภารกิจในการทอดเกี๊ยว ซ่าหมูนะครับ เนี่ยครับ ต่อไปแล้วก็ เตรียมทอดลูกชิ้นแบบนุ่มรับบี้นะครับ โอเคเราก็พักน้ำมันไว้ครับ เนี่ยครับเหลืองน่าทานไหมครับ เหลืองมากครับ แล้วก็เอาเกี๊ยวปลาใส่ครับ แล้วเราก็เอา ใส่ไว้ในตู้โชว์รอลูกค้ามาซื้อครับ เนี่ยครับ ครับ โอเครอให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นใส่ตู้ขายครับ ครับ เกี๊ยวปลานะครับเสร็จเรียบร้อยขึ้นตู้ครับ เนี่ยครับ กรอบมากครับ เกี๊ยวปลาเราครับเกี๊ยวหมูเราก็อร่อยครับข้างในเครื่องแบบครบรสเลยครับ แบบหอมมากครับ เข้ามา หาพ่อค้าได้นะครับตลาดนัดครบวงจรรังสิตนครนายก56ครับปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับร้านลูกชิ้นจังครับแวะมาหาพ่อค้าได้ครับ